สวัสดีค่ะทุกคน มาเที่ยวสวนดอกไม้อีกแล้วนะคะทุกคน พาทุกคนมาชมสวนดอกไม้สวยๆนะคะ มาซื้อดอกไม้ค่ะ มาซื้อดอกไม้ค่ะ ซื้อดอกไม้กลับบ้านนะคะ อันนี้คือว่าตัดเองนะคะ อยากได้ดอกไหนเลือกตัดได้เลยค่ะทุกคน เลือกตัดได้เลยนะคะ แต่เราก็จะไม่ซื้อดอกอย่างนี้นะ เดี๋ยวไปเอาดอกข้างในนู้นค่ะ เพราะว่าดอกนี้ซื้อไปเหี่ยวง่ายค่ะทุกคน เหี่ยวง่ายมาก แต่ดอกมันสวยอะ นะคะรอยเขาตัด รอยเขาตัดไปนะคะ สวยมาก มาค่ะพี่ๆเพื่อนๆมาชมดอกไม้ด้วยกันนะคะ หลากหลายสีนะคะ ลมโชย ครับ ลมโชยนะคะ ลมโชย บรรยากาศร้อนนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอย่างนะคะ อันนี้ที่ซื้อไปรอบที่แล้วนะคะ สวยมาก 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 ตรงโน้นทำไม ตรงโน้นสวยจังเลย ตรงนี้มันก็จะไม่สวยแล้วนะคะ เนี่ยเขาตัดไปเยอะแล้วนะคะเนี่ย มีแตรอยเขาตัด ทางนี้ยังใหม่ นี้ใหม่ สวยมาก สวยไหมคะทุกคน เขาก็จะให้เดิน เดินที่ร่องนะคะ Kan du have sagt med? Jeg skal have nogen med hjem. สวยไหมคะ ตรงโน้นก็สวยนะคะ ไม่ใหญ่นะคะ ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ Jeg siger, kan du have sagt med?
Nå, nej, jeg kan kun sige.
Jeg skal købe noget.
Ja.
Er det du? เอ็ดซะเลยนะคะ บอกให้เอากรรไกรมายืนเฉย บอกว่าฉันจะซื้อดอกไม้ อุ้ย สีนี้สวยไหมคะทุกคน สีอะไร สีอะไรเอ่ย สวย สวยไหมคะ นู่นทานตะวันอยู่ข้างล่างนะคะทุกคน ทานตะวันมันก็สวย ไปแล้วนะคะ โอ้ลมโชยดีจังเลย ลมโชยดีจังเลย เรามาเดินเลือกดอกไม้นะคะ ว่าจะเอาสีไหนกัน เอาสีไหนดีคะเพื่อนๆ งวดที่แล้วก็เอาสีขาวไป ก็สวยนะคะ สวย สวย เอา สีนี้ก็เอาไปนะคะสองสี แต่เราก็จะเอาที่ไม่มีบานนะคะ จะเอาแต่ตูมๆไป เพราะว่ามันบานเร็วค่ะ บานเร็วมาก แล้วก็จะดูกิ่งใหญ่ๆนะคะ ดูช่อใหญ่ๆ ว่าจะเอาช่อไหนดี อ๋อ Er det samme pris? Er det samme pris?
Ja, du kan få, hvad er det nu? Er det 7 for 10? Nej. 10 for 70 kroner, er det for er det her?
Det er sidste gang, det er sådan.
Ja, jeg tror, det er 10 for 7.
Det er 5 for 40.
Det kan lige gøre det.
ถามนะคะ ถามว่าราคาดอกเท่าไหร่ เหมือนงวดที่แล้วไหม งวดที่แล้วก็ 10 ดอกก็คือ 70 โครนนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อไม่ถึง 10 ดอกก็ดอกละ 8 โครนนะคะ สวยไหมคะทุกคน
Ja, det er
Er det rigtigt nok?
8 kroner stykket, men du kan få 10 for 70.
Nej, det er for meget, det er 10. Vil du have nogen så? Vil du have nogen derhjemme?
Nej, jeg
สีนี้ก็สวยนะคะทุกคน เฮ้ย ตรงทานตะวันนะคะ อันนี้เขาก็แก่แล้วนะคะ ทุกคน แก่แล้วนะคะ แต่อันนี้ไม่แก่นะคะ แต่ว่าสีเขาเป็นงี้เอง สีเขาเป็นงี้นะคะ อันนี้สีเหลือง อันนี้สีเหลืองนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดด้วยนะคะทุกคน นี่ข้าวโพดค่ะ คิดถึงบ้านเราเนาะ ตรงนี้ดอกสวยจังเลย ตรงนี้สวยค่ะ ตรงนี้สวย แต่ดอกเขาจะไปทางโน้นนะคะ เขาหันหน้าไปทางโน้น มันก็จะสวนกับตะวันนะคะทุกคน เห็นไหมคะ สวย มีผีเสื้อด้วยนะคะ พาพี่ๆเพื่อนๆมาเที่ยวชมสวนดอกไม้อีกแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเล็กๆด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อไปนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่าน ดูน้องผึ้ง เข้ามาดูดน้ำหวานนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ชมสวนดอกไม้สวยๆนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ